บ
สวัสดี FC ครับพี่น้อง FC
ดีค่ะ
ครับผม
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
อ่า
มีเรื่องมาเล่า ขั้นมาบอกติดใจไหมพี่น้อง
เออ
มันคือจัง ถ้ามันออกมามันสิเสียดาย
อืม
เจ้ามีกระดาษบ่
กระดาษมันมีเลย
มีเด้อบ่มีบ่ มีอยู่บ่
แม่น
มีบ่เอามา
ถ้า มันออกมา สิเสียดายเพราะว่า
อืม
หนียินสองหู
เลขมาจังใดไปจังใด
เออมายังไงครับ
พระธุดงค์ พระธุดงค์ หรือว่าปู่ฤาษีเฮาเนี่ย
อืมไปพ้อจังใด
พระธุดงค์
แม่นไปกับพระมากับพระ
อืม
ที่ว่า2 งวด4 ล้านนั่นเหรอครับ
ใช่
โอ
ท่านมากับพระ
ไป้พ้อโดยบังเอิญซะบ่
แม่น
เอา
บ่ได้โทษบ่โดยบังเอิญโทษลัดเล่า
เออ
เอ้
โทษลัดเล่าเพราะว่าขึ้นบางสองเสมอเนี่ยเราอยู่หนองบัวลำพู
อืม
ก็เลยโทรว่าสิเอารถไปรับ แล้วก็สิไปส่งเพิ่นสักคน ในระหว่างที่ไปรับเพิ่นน่ะ มันยังไงก็บ่ขึ้นรถพี่น้อง นี่มันเพิ่นขึ้นรถเพิ่นก็บ่ขึ้น ให้ค่ารถก็บ่ เอาแต่น้ำ ก็เลยถามครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเป็นพระนั่นนะ ครูบาอาจารย์ แต่ยางมาตั้งแต่เชียงรายน่ะ พระอาจารย์ได้แนวทางมาฝากบ่เนาะก็เลยว่าจังนั้นพี่น้อง ปู่ฤาษีเพิ่นก็เลยว่าถามเพิ่นรถ
โอ้ ปู่ฤาษีเพิ่นสึกแล้ว
ใช่
เพิ่นก็มีพระอาจารย์มาด้วยโอ้ครับผม
ใช่ เพิ่นไปธุดงค์พี่น้อง แล้ว
ฤาษีก็ไปเหรอครับ
ฤาษีก็ไป
อืม
ใช่กับว่าเขาก็ว่าจะกูบ้าแล้วอ่ะ
เออ
เลขมันแม่นบ่ค่ะ
อะ
เลขเราแม่นบ่ เข้าดูบ่
เข้าเด้ แต่ว่าพระรูปเนี่ย เพิ่นบอกเฮาได้ยินก็เลยเอ้ยถ้ามันออกสิเสียดาย นะพี่น้องถ้ามันออกสิเสียดายแต่ว่าเป็นเลขต่ำ เลขต่ำบ่พี่น้องก็ไป อยากเว้าสู่ฟังหาพี่น้องมักตัวนี้พี่น้องก็พอสิได้ไปหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไปอันนี้มันมาเว้าเด้อพี่น้องเด้อนี่มันบ่แม่นแนวทางของ แอดไปได้ยินครูบาอาจารย์เพิ่นบอกฟังว่าเลขตัวนี้เป็นนี้ก็เลยมาบอกสู่พี่น้องฟัง พอดีมาพอที่มันที่แม่ก็เลยว่าเมื่อวานจะไปรับไอ้ปู่ฤาษี ก็คือมาเร็วแท้เพิ่นว่าจังซี่นะ
อืม
บ่ได้ไปหาพระไปม่วนเพิ่นขึ้นรถเพิ่นบ่ขึ้นหรอก
อืม
เอาเงินให้ค่ารถเพิ่นก็บ่ เพิ่นก็เลยแต่ตัวเลขมาฝากพี่น้อง FC
ครับ
เพิ่นว่าขณะที่เพิ่นเดินธุดงค์มา มีผีมาบอกเพิ่นพี่น้อง
อืม
เลขต่ำๆเลยพี่น้อง
ครับ
มันจะเป็นตะออกหรือวะ021
021
แม่น
อันนี้ของพระอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ ของพระอาจารย์
โอ้
เพิ่นบอกเลยว่า พระอาจารย์ ธุดงค์มาเตะไกลบ่ได้นะทางมาฝากเนี่ยว่าจันดอก แต่ว่าผัดเบิ่นทำให้นั่นเจ้าของเอา คลิปไปก็สิไปถ่ายอยู่แต่ว่าก็พอดีมาบอกทีมงานมาพอก็เลยเอาลงนี่สิล่ะพี่น้องให้พี่น้องฮู้ข่าวไปเบิดโลดนะว่า พระธุดงค์ 4 ล้าน ธุดงค์มาแล้วครับธุดงค์กลับมาจากเชียงรายแล้ว
อืม
แต่ว่าหนึ่งยังข่าวว่าสิไปจำพรรษาอยู่สกล แต่ว่าเราเป็นฤาษีเราก็คือไปแนวนั้นหรือว่าเรามาแนวนั้นหมดเลยสันเลย เราไปเขาว่าไปใช้เขากูว่าจะกูบ้าไม่แหละแล้วว่ะ
เอา เป็นอาจารย์ของปู่ฤาษีเหรอครับอาจารย์แหล่
ไม่แน่ไม่ได้ถามเลยแต่ตรงเนี้ย
โอ้แก่หรือยังครับผม
60 60 63 63นี่แหละ
แต่ปู่ฤาษีก็ธุดงค์มากับท่านด้วยโอ้
ใช่ใช่มากับท่าน
อ๋อเพื่อความเข้าใจนะครับผม
มากับท่าน
อืม
เอาง่ายๆว่าไปเป็นการเป็นครูทั้งพระทั้งฤาษีนั่นแหละ
ครับผม
เพิ่นกับ ได้ยินว่าเอาเพิ่นไปสิไปเชียงรายแล้วเพิ่นธุดงค์ลงมา
โอ้
วันนี้นี่บาง 3-4 มื้ออะไรหัวเพิ่นมาฮอดหนองบัวลำภูแล้ว
ครับ
การะยะทางว่ามื้อนี้ต้องอยู่แถวอุดร ก็เลยโทรลัดเพิ่นว่าตั้งใจจะเอารถไปรับ ตั้งใจจะเอาไปรถไปรับทั้งพระทั้งฤาษีนั่นแหละ
อืม
เปิดไปแล้วเพิ่นบ่ขึ้นรถ
เออ
เพิ่นว่าสิไปจำพรรษาอยู่สกลเพิ่นสิย่างธุดงค์ไปดอกเพิ่นว่าสินะ
ครับ
ก็เลยถามเพิ่น พระอาจารย์ตั้งแต่เชียงรายลงมาบ่ได้ตัวเลขแนวทางมาฝากเนี่ยบ่ก็เลยว่าเจ้าจะมักบ่ล่ะเลขมันต่ำๆเด้021แล้วว่ะ
021
แม่น
หรือ 01210 โอ้
ตัดเอานี่หั่นล่ะ ตัดเอาอยู่หั่นล่ะพี่น้อง
201 210เนี่ยนะครับเนาะ
แม่น
อืม
เลยอยากมาบอกสู่พี่น้องฟังถามมันเพิ่นถ้าสู้ว่าเลขตัวนี้ออกมา ถ้าแอดบ่เว้าสู่ฟังมันก็สิอุ๊ยสักใครกูบอกเขาเจ้าสักแล้วตั้งแต่มื้อนั้น
แล้วอาจารย์แหล่มักไหมครับ
มักบ่ผมมักเลขผม
อ๋อครับ
อืม
แต่ว่าเลขตัวนี้พี่น้องหาหลายคนหลายคนหาเพิ่นมัก
ตัวใดก็ค่ะ
021
โอ้งวดที่แล้วซื้อบักหลายได้20
มันหลายเลขตัวนี้
ที่ย้อนหลังบ่จักเนาะ
แม่นบ่แน่เป็นไปบ่ได้เด้ได้เป็นไปได้เด้
อืม อืม
เพราะว่า แล้วเชื่อเอาคือ ไปบางใดก็พอตามจะ21 21น้องวัดบางหันเนาะ
โอ้แม่น 2120ดังแฮงว่างั้น
2120 2120อยู่เพราะว่านั้นวัดบางหันเนี่ย
มันชอบออกตามสูตรเนาะ
ถ้ามันไหลมาน้ำกลน
ครับ
อันนี้ก็
วันนี้ ถ้า
ได้ยินข่าวก็เว้าให้ฟัง
แม่น ก็เลยเดี๋ยวจะนำไปถวายเพิ่น
อืม
มัน
โอ้แต่เลขปู่ฤาษีเราไม่ได้ให้ใช่ไหมให้
ถ้าเกิดเอฟ
เราก็สี่ใส่กับผู้นั้นล่ะ
ไหม
แต่ว่าบ่ได้ถามว่าเพิ่นเป็นอิหยังกันน่ะแต่ว่า
โอ้ โอ้
ส่งแล้วปู่ฤาษีเนี่ยเคารพนับถือปู่พระรูปนี้แห้งนะ
แสดงว่าเพิ่น
โอ้
แม่นเลยนี่
พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
แม่นหลายงวดเนาะ
แม่น
ครับ
คันบ่เว้า
พ่อเพิ่นนี่บ่แม่นง่ายๆ
พอดีมาพอทีมงานตอนแรกแอดว่าสิเอากล้องไปถ่ายเด้อพี่น้องแต่ว่าพอดีทีมงานว่า เอาเรื่องน่ะมันมาเว้าซะกันเลยก็จะได้รู้เรื่องกันเบิดทุกช่อง
อืม
หรือ FC จะได้รู้เรื่องเบิด
ก็เว้าให้ FC ฟังนำ
แม่น ก็เลยว่า
หาเพิ่นมักนำอาจารย์แหล่เพราะว่าอาจารย์แหล่มักไปพ้อ
แม่นหาเพิ่นมักนำ แม่น
พระธุดงค์ดูนะคะเพราะ
แม่น
ครับ
ว่าอาจารย์แหล่เดินทาง
แม่น
สรุปก็คือว่า พระอาจารย์เนี่ยเป็นพระอาจารย์ของปู่ฤาษีประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
ประมาณนั้นนะ
โอ้ก็คือนี่เป็นตัวเลขของพระอาจารย์ปู่ฤาษี2
เพราะว่า
งวด4 ล้าน
ใช่
โอ
อาจารย์แหล่ยกให้เบิ่งเลยค่ะ
้ครับผมมีตัวเดียวเหรอครับอาจารย์แหล่
ตัวเดียวนี่แหละพี่น้องไปตัดเล่นเรา
2 210 012เนี่ยนะ
แม่นอันนี้มันย้ำพี่น้องให้เบิ่งปากด้วยไม่ใช่เลขผม
อืม
นี่นะ
แต่ว่าเอามาแบ่งปัน
แม่นจะเอามาแบ่งปันพี่น้อง คันบ่เว้าก็เสียดาย หามันออก
ไม่ใช่เลขอาจารย์แหล่ใช่ไหมครับ
เพิ่นไปนอนในป่าจั่งซี้บ่เพิ่นได้
มา โอ้โหว่าสิเพิ่นสิไปนอนในป่าแน่นอนล่ะพระธุดงค์นะ
สินอนในป่าเนาะ
แม่นเพิ่นจะได้ตัวนี้มาน่ะ
ก็สิ ภูมิมาบอกกันตัวเนาะ
วันนี้สิได้นำหาเพิ่นในสายมันออกตัวนี้แม่นบ่
สิพ้อเพิ่นบ่ล่ะบัดนี้
ก็หาปู่ฤาษีนี่แหละ
หาปู่ฤาษีโทรหาปู่ฤาษีเอา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นไปนำกัน
ปู่ฤาษีบาดาลใช่ไหม
แม่น
โอ้โห
สิได้โทรหาเราออก
อื
พี่นายพี่น้อง
ม
เพราะว่าเพิ่นไปนำกันนี่
ครับ
ไปใช้กับว่าเพิ่นกับว่าตะกุบะมันแล้วว่ะ
อืม
ไปเจอ
เพราะว่าเลขเพิ่นอาจารย์ผู้นี้นี่แม่นว่าฉันต่อตามอาจารย์แหลวยินมา
แม่น แม่น
อาจารย์แหลเลยอดบ่ได้เพื่อมันถือของเพิ่น
มันจะได้ บ่แม่นก็เลยว่าอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้บ่แม่นของอาจารย์แหละ เป็นเลขพระธุดงค์นะคะ
ก็คือว่า มนต์ขึ้นรถก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
มันคือรถก็บ่ขึ้น
โอ้ยเดินอย่างเดียว
แม่น
ตอนนี้น่าจะถึงสกลหรือยังครับ
เมื่อวานนี่ บ่ทันถึงดอก
อืม
เพราะว่าเพิ่นคิดว่า2 มื้อจากหนองบัวลำภูมาฮอดนี่นะ2 มื้อจากระยะทางก็ประมาณ70 โลมันจากหนองบัวลำภูมานี่แม่นบ่
อืม
ก็สิ นี่แหละครับประมาณนี้แหละพี่น้อง FC กลับไปพิจารณาเอา
ครับ
เสนอเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับผม
แม่น
ของพระธุดงค์นะครับ
แม่น
อาจารย์แหล่มาแบ่งปันเนาะค่ะในคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์แหล่ละค่ะ
แม่นครับ ครับหาโชคหาหมานครับพอกันไม่
ครับผม
FC ชอบก็จังตามเนาะ
คิด ครับแม่น เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเสร็จแล้วครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอบคุณอาจารย์แหล่มากจ้า
ครับขอบคุณครับอาจารย์แหล่ครับ
เว้าสู่กันฟังพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับผมได้ไปเจอพระธุดงค์มานะครับเนาะ หลังจากที่ไปหาปู่ฤาษีนะครับ ได้แนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับผม210 012 021นะครับกลับเล่นเอานะครับ FC ครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแนวทางของพระธุดงค์นะครับไม่ใช่แนวทางของอาจารย์แหล่นะครับ FC ครับคนละชุดกันนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ